อ่ะเสร็จแล้วเราเราขยับข้ออะไรวะเอ้ยขยับหมอนขึ้นมาค่ะขยับหมอนขึ้นมา
เอาคางนะไม่เอาคอเอาคาง
ขยับหมอนแล้วก็คลายคอก่อนนะ อันเนี้ยไปตาม step นะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งทำนะ อ่ะทีนี้เราจะไปพร้อมๆกันแล้วอย่าเพิ่งดึงให้ค้างเอาไว้ก่อนเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงไปช่วยดู อ่ะเสร็จแล้วคลายคอก่อนเนาะ คลายคอก่อนนะคลายคอก่อน
มือไว้ที่ท้อง
คลายคอ คลายคอเสร็จแล้วเอาเอาเอานานๆเลยก็ได้
เอากระชากวิญญาณให้หลุดไปเลยนะคนนี้
ระวังระวังข้างหลังนะอ่าดึงไม่ได้แค่
นี่ไงพี่มาเจอมาเจอคู่พี่ตอนตอนตอนวันสุดท้าย จริงๆพวกพี่อาจจะต้องคู่กันตั้งแต่วันแรกละ
ผมเหรอ
ใช่
เอาดีๆ
เอา
ใคร
แล้วดูปากดูปาก
เอาดี
ไม่ใช่ผสม
ผู้ชกส่งนะ
แล้วอ่ะ
ๆเหมือนผมได้เหมือนผมได้เข้ายิมเลยอะ
คู่ชกคู่ชก
เหมือนผมได้
ใช่
เหมือนผมเหมือนพี่เอก
พี่ดู
พี่เอก
อ่ะ
เหมือนผมได้
ใครจะจับคอใครกันแน่ อ่ะต่อไปเรายืดคอนะจ๊ะที่รักต่อไปยืดคอแล้วป่ะ อ่ะยืดคอก่อน ยืดคอก่อน อ่ะยืดขึ้น อ่ะยืดเอาลงก่อนแล้วไปด้านซ้ายเอาลงก่อนแล้วไปด้านขวา เอาลงก่อนเอาขึ้นนะ เอาลงก่อนไปด้านซ้าย เอาลงก่อนแล้วไปด้านขวา อ่ะ ทีนี้จะเป็นนาทีระทึกใจที่รักฟังดีๆทำตามนะ
ใจเรียนนะแต่ว่ามัน
อ่ะที่รักพร้อม
แม่หมอไม่วางหัวลูกค้าดีเลยจริงหัวลูกค้าตกเลย
เอาหัววางก่อนนะ
เสร็จแล้ว
ยังยังอีกสิบห้านาที
กระดิ่งดังแล้ว
เสร็จแล้วนะคะทีละ step อ่ะที่รักเอา อ่ะเอาผ้าสอดคอแล้วดึงผ้ามาแบบนี้เป็นท่านี้ก่อนนะ อ่ะเอาเอาด้านขวาพาดไปที่ปลายคางปลายผ้า อ่าผ่านที่ใบหูเอาไว้ที่ใบหูแบบนี้ ด้านซ้ายผ่านปลายคางเอาไว้ที่ปลายหูแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปเช็คดูอย่าเพิ่งทำที่รัก เดี๋ยวคอเพื่อนจะรด
ใจดู
ตื่นเต้นเหรอ
โอเคเอาไว้ที่ปลายหูเอาวางผ้าก่อน วางผ้าให้ได้สวยงามนี่คือความสวยงามด้วย
มันดึงแล้วมันจะลงถึงหลัง ครับเราตกใจ
เอาไว้ปลาย
ไปพอ
ตอนนี้
คางที่รัก
ตอนนี้คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้คนนอน
เอาใหม่
เดี๋ยวจะกระชากวิญญาณออก
แบบนี้ แบบนี้นะเราจะทำได้สวยๆเราก็
ไม่อะพระอาจารย์นี่เขาเตรียม ไปช่วยกันทำงานหลังบ้านแล้ว
พาดปลายคางผ่านใบหูแนบหูไว้ แบบนี้นะ
โอ้ย
โอเค
เพลงเจอ
เสร็จแล้ว
ครับ
โอเค เสร็จแล้ว เอามือสอดเป็นตัวซี เห็นหูไหมคะ สอดเข้าไปหูก่อนนิ้วโป้งสอดหู นิ้วกลางนิ้วนาง สอดเข้าไป นิ้ว
กินข้าวตรง
อ่า แล้ว ขาไอ้ขาของเราอ่ะนั่งเหมือนนั่งมา
ตามตรงตรง
มือแขนของเราจะแนบหู อ่าเขย่าซ้ายเขย่าขวา
มันไกวเปลูกอ่ะ
เขย่าซ้ายเขย่าขวาแล้วเพื่อให้เก่งแล้วเราค่อยกระตุกนะ กระตุก อ่าเดี๋ยวนั่งก่อนอ่ากระตุกกระตุกเลยอ่ะ
ได้ไหม
กระตุกเลยค่ะ กระตุกเลยนั่งได้ได้กระตุกเลย
โอเคไหม
กระตุกเลยแบบนั้นได้อ่ะ
ได้ได้
ได้
กระตุกเลยกระตุกยัง
ได้ตัวเด็กๆไม่เป็นไร
อ่าได้ยัง
เออ
ลั่นไหม
อันนี้ลั่นค่ะ
อ่ากระตุกเลยกระตุกเลยได้แล้วกระตุกกระตุก
นะ ลั่นไหมอ่างั้นจับขาให้หน่อยก่อน
อ่า ดึงมา
อ่า
อ๋ออาจารย์คะ
อ่าคุณแม่คุณแม่ดึงอีกรอบหนึ่ง
นี่ไงมันรัดคอ
ไม่เป็นไรคุณแม่จับขา
อ่าเอามาก่อน
อ่าอันนี้อันนี้มันดึงไปแต่คาง
ถ้าตัวเองนะ
ลองลองจับขาให้อาตมาดูนะ
จะไม่ขึ้น
ลองสัมผัสหน่อย
นี่เอามือสอดแบบนี้
เอ๊ะ นี่เรามีอะไรเนี่ย ที่แมงวันอ่ะโอ้ฉลาดนะเนี่ยเจ้าแม่กวนอิมเนี่ย
ให้พี่ดึงให้ไหมอ่ะ
เจ้าแม่กวนอิม
ไป
นี่หนูต้องจับผ้าให้หมด
ไม่นะเลือดนะ
โอเคจับได้
เดี๋ยวเก่ง
นั่งนะ
ยังไม่ทันดึงเลยเก่ง
ขึ้นไป นั่งนะ
งา
ขึ้นนะ
ได้ไหม
ถึงไหมถึงเอวไหม
ได้ไหม
โอ้โห เอฟเฟกต์น่าดูเลย เป็นไง
ขอบคุณครับ
ถึงไหนถึงเอวไหม
เอายังตะแคงขึ้นนะครับตะแคงขึ้น
จุกไหม
ยืนเลยยืนเลยยืนเลย ยืนเลย
ดึงแบบดึงอึ๊กเลย
มันไม่หมด
แบบว่า จังหวะแบบเสี้ยววินาที
เรานอนรอได้เลยใช่ไหม
อ้าว รอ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 
รอรออ่ะทีนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคู่เลย
วันนี้ถ้า ถ้าไม่สบายตรงไหนก็รีบจัดเลย
อ่ะเปลี่ยนคู่นะ
อ่ะ
อ่ะเปลี่ยนคู่ค่ะ
อ่ะ คุณแม่ดึงไหวไหมคุณแม่ไม่มี
เปลี่ยนคู่
อ่ะเธอไม่ต้องกลัวเดี๋ยวน้องไปดูให้
ปัญหาไม่มีปัญหาใช่ไหม
เปลี่ยนข้าง